พัทยาซิตี้ค่ะ
พาน้องมาชมวิว ต้องมองมุมสิ
เหรอ
ใช่ ถ้าไม่มุมก็จะเห็นแต่ เนี่ยเห็นแต่ดำๆนี่ก็จะไม่เห็นพวกขอบ
หนูก็หวาดเสียวเนาะพี่ก้อย
พื้นที่ไม่พอว่ะ
<laughs> หน่วยความจำเต็มเหรอ
พื้นที่จัดเก็บเต็มว่ะ
เหรออุ้ยน่าสงสาร
อะไรเก็บค่อย นี่ไงนี่ หุ่นเราลงมุมไม่ชัดหรอกนี่มันได้เห็นนี่ไงเนี่ย
พี่ก้อยจะไปใกล้มันน่ากลัว เจ้าจะเดินไปใกล้หลาย
นี่ไงเราก็ไปยืนตรงนี้สินี่
ฮะ
มายืนจับตรงนี้ไว้
อุ้ยไม่เอา
ก็เนี่ย มันจะได้เป็นที่ยึดเราไงเนี่ยก็ถ่าย นะ
น่ากลัวว่ะ
นี่อันนี้ตอนเย็นถ้าเราถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกดินจะสวย
เออ
แล้วไม่ก็ตอนเช้า อ่ะ
ไม่ได้แสบตาทางนั้นแสบตา
อย่างวันอาทิตย์จะมาดิ
พี่ก้อยหมู่บ้านอะไรแดงๆเต็มไปหมดแล้วน่ะ
เอกมงคลอะไรพวกเนี้ย เขาน้อยอ่ะเดี๋ยวอีกสักปีสองปีจะไม่เห็นเขาแล้ว
ทำยังไงน่ะจะ ไหนเขาน้อย
นู่นนะเขาเรียกเขาน้อย
เหรอ
แต่อีกปีสองปีพี่ว่าจะไม่เห็นเขาแล้วเพราะว่าหมู่บ้านมันจะขึ้น
เหรอ
เขาจะเป็นสีส้ม เป็นหลังคาบ้าน
จ้ะ โอ้ยอยากมีเงินเนาะพี่ก้อยเนาะถูกลอตเตอรี่สัก18 ล้านเอาสักหลังเนาะพี่ก้อยอยู่พัทยาเนาะ เอาหนูอยากได้อยู่เด้ หนูอยากอยู่พัทยาแหม
ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะก็ได้อยู่ได้
ไม่เราก็อยู่แบบมีบ้านส่วนตัวของเราเนี่ยอุ้ยพี่ก้อยวิวสวยมากเลยเนี่ย โอ้ยทางนี้เป็นตึกมางามแท้
เอาสิเอาไหมเอาไหมเอาไหมเนี่ยอะไปยืนไปยืนสิไปยืนเดี๋ยวพี่จะถ่ายแก
อะไรล่ะ ไม่ต้องถ่ายรูปแล้วถ่ายวิดีโอเด้อ
ไม่ถ่ายเรายืนอยู่นะ
ไม่ต้องถ่ายรูป
ก็รู้แล้วก็ถ่ายวิดีโอเอาไปอวดแม่ที่บ้านไง นี่ <laughs> เอาไปยืน
สวัสดีค่ะพัทยาซิตี้นะคะ
ไปยืนเอาไปยืน <laughs> อย่าถอยไปมาก
เหรอ
<laughs> นี่
ฮะ
มันต้องมายืนตรงนี้สิหน้ามันจะได้ชัด เออเขาจะใส่หมวกเพื่อ
ใส่เลย
<laughs> เออเนี่ย
นั่นมาทางนี้สิอยากดูจากเห็นวิวตรงนี้แล้วนะ
นี่เอาคนก่อนดิ เออเอาถ่าย
นั่นวิว
หันหน้าไว้หันหน้าเอาสิ <laughs> ชี้ดิ
อย่าประมาทนะพัทยาเหนือนะคะ
เออ เฮ้ยสวยว่าสวยเฮ้ยวันอาทิตย์ดิวันที่พี่หยุดว่ะ
ขอบคุณค่ะ เห็นหน้าคนไม่ได้ทำไมเอาลงต่ำเนี่ย
เห็นสิเห็น
เหรอ
เออ
หาดสวย่โอ้ยพี่ก้อยดูที่งามนะเนี่ยน่ะ
นี เออ
โอ้ยเรือดูเรือแล้วน่ะเข้ามาแล้วน่ะ
งาม เออ
สวย
<laughs> เฮ้ย6 นาที7 นาทีแล้วมั้งเฮ้ย3 นาที
เหรอ
เอา